สบายดีพี่น้องสบายดีสุขูสุโคตจะพบพ่อกับฟอร่ารักกินนี่พี่น้องมื้อนี้เฮากะ
จ้า
วิยังดับแล้วสิ ไปหาเห็ดจ้าพักเที่ยงจากการเกี่ยวเข่า <laughs> เกี่ยวเข่าแล้วคือเกี่ยวไว้แท้ พักเที่ยงจากการดำนาก็ไปหาเห็ดพี่น้องก็ไปสองคนนี่แหละปากปากกับน้องสะใภ้จ้าไปหาอยู่หากินพี่น้องไปไปไปหาน้ำกันจ้า พี่น้องพ่อเห็ดละโงกบานจ้า คนบอกมาหามันละบานเบิดบ่เห็ดละโงกนี่เหรอ เห็ดละโงกเฒ่าไปแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกเฒ่า พี่น้องพ่อละเห็ดพ่อละจ้านี่ละก็เห็ด จ้าพี่น้องเห็ด
หน้ามองอันนี้นะ
เห็ดนาแลนามองแกงแซ่บเด้พี่น้อง
ขนาดมอง
ผู้ใดเคยกินจ้า นี่จ้าเห็ดนาแลนามองพี่น้องพี่น้องนี่มาเบิ่งน้ำกันเห็ดนาแลนามองแกงแซ่บนี่จ้ามื้อนี้เขาก็มาหาเห็ดพี่น้องนี่ มาเก็บเห็ด นี่แต่ดอกงามๆโอ้ยดอกจูมหน่อยมันก็มีเลยพี่น้อง จะเห็ดนาแลนามอง นางพ่อละจ้าพี่น้องนี่พี่น้องผู้ใดเคยกินนะจ้า เอาเป็นหนึ่งเอาไปแกงก็แซ่บหนึ่งก็แซ่บพี่น้องพี่น้องเบิ่งในเห็ดดิน นี่หลายหลายพี่น้องนี่เด้ออย่าเพิ่งลายตาเลยมันหลายดอก
โอ้ย
ทั้งพี่กับสามสี่ดอก
ก็คือแท้ หิวทงแง่แง่มาโห
เราไปหาเห็ด พี่น้องเห็ดสามสี่ดอกจ้า จ้า
สวัสดีจ้าเห็นเห็ดสิมาเก็บเห็ด
พี่น้องพ่อเห็ดพามาเห็ดนั่นแหละนะมอง เห็ดดินเห็ดเจาะ
มันได้เฮ็ดดินอยู่ตรงนี้
จ้า
เอาไปสิ
จะบูไรจะปู
ตั้งหลายปีกว่า พี่น้องเอ้ยพ่อเห็ดละโงกพี่น้อง จะมีหมูมาจัก ถ่ายเบิ่งให้เห็ดให้เบิ่งพี่น้องเห็ดละโงกมันอยู่จังได้เด้พี่น้อง เห็ดละโงกจ้า ดอกหนึ่งพี่น้องจูมพอดีแกง งามงามพี่น้อง ดอกงามคัก นี่เห็ดละโงก หากสิเก็บเห็ดละโงกกับพี่น้อง
ดอกบานก็อยู่ข้างๆ
ดอกบานกระเถาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ น้องกำลังตาหักตาหักบ่อเห็ดละโงก พี่น้อง พ่อเห็ดอีกแล้วจ้าเห็ดดินพี่น้อง ดอกก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ดอกก็สิงามอยู่เด้อพี่น้องผู้ใดเคยกินนะจ้า พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกเห็ดดิน เห็ดดินพี่น้องผู้ใดเคยกินเห็ดดินเห็ดดอนนี่จ้า กำลังงาม พี่น้อง เห็ดดิน แกงแซ่บเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้ามาหาเห็ดนำกันพี่น้องหาเห็ดม่วนๆจ้าขึ้นจากนาหน้าก็บ่ได้อยู่ซื่อๆก็พากันมาหาเห็ดหาอยู่หากินจ้าพี่น้อง นี่จ้า เห็ดกินแต่ดอกงามๆ มาหาช่วงพักเที่ยงพักเบรกจากการ ดำนาพี่น้องขึ้นจากดำนาแล้วก็มาหาเห็ดแล้วก็กลับไปก็ไปลกกาต่อจ้า พี่น้องพ้อเห็ดละโงกอีกแล้วจ้า อันนี้เห็ดดินพี่น้องพ้อเห็ดดินแล้วก็พ้อเห็ดละโงกนะพี่น้องอันนี้เห็ดละโงกจ้าดอกสวยๆดอกงามๆพี่น้อง นี่ กำลังตะแกงพี่น้องมาด้วยดิมาเก็บนำกันจ้ามาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง เห็ดละโงกจ้า ก็มีดอกเดียวแล้วก็บ่มีหมู่มันเนาะ สงสัยเขาเก็บหมู่มันไปเบิดแล้วกำลังเก็บเห็ดอยู่เห็ดหลายหลายพี่น้องป๊าด งามแต่พี่น้องเห็ดดินเห็ดดอนพี่น้องขาวจั๊วะอยู่ โอ้จูมันก็งามงาม ป๊าดพี่น้องนี่ นี่ จะจูมงาม จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็อยู่นี่จ้าพี่น้องเห็ดปลาเก็บแล้วก็ม้วนม้วน เก็บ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 หมดก็พอหมดพี่น้องว้ายหมดเอ็กกระดอกกระเดียดพอเห็นไรงูเหลืองน้อยพี่น้องแต่ว่าตาหักไปตาสั่งแท้เบิ่งนี่ ตาสั่งขนาดนี้นะเห็ดตาอ้ออยู่ ปกติเห็ดละงูเหลืองมันออกเป็นหมู่ได้ แต่เห็นดอกเดียวตะโกอยู่ อ๋อพ้อเห็ดละโงกอีกแล้วเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำกันงามกันเนาะ สองดอกหมู่นี่สองดอก สามดอก สามดอกนะสูลงมาสามดอก ดอกนี่อยู่พี่คนมาลี่อยู่หมุนพี่น้องนี่ดอกนี่กำลังตาหัก นี่จ้าเห็ดกำลังตาหักพี่น้องเห็ดละโงก นี่ ดอกกำลังตาหักพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันนะจ้า สามดอกจ้ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้องเออเห็ด พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องเห็ดดิน พ้อเห็ดดินอีกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ดอกดอกสีขาวๆเลยล่ะจ้า กำลังงาม พอดีหนึ่งแซ่บพี่น้อง หนึ่งแซ่บนะจ้า มีหมูมันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมูมันนะจ้า พานเขี่ยหาเห็ดอยู่สองคน ป้าก็น้องสะใภ้หาเห็ดพี่น้อง ขึ้นแต่หน้าหน้าเฮาก็มาหาเห็ดไปเห็ดไว้กินยามแลงยามเช้าพี่น้อง ยามเช้า แค่เธอเอ้ยลูกเคยมาแล้วเอ้พี่น้องเจ้าเบิ่งอยู่ดอกเห็ดมันคือเป็นตาสะออนจ้ะเหรอ อืมนี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่ หมู่มัน
ในเหงาก็มี
นี่จ้ะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆจ้าเห็ด สับสิเก็บพี่น้องเอ้ยเก็บหมวนเก็บนัว นี่ แต่ดอกงามๆโอ้ยสวยอยู่
น่ะในเหงานั่นก็ได้
เนาะกำลังเกาะหาเห็ดกันอยู่จ้าบรรยากาศ เนาะ แดดตอนเที่ยงแดดมันก็สิเปรี้ยงๆหน่อยจักหน่อยจ้าพี่น้องเลาะป่าเลาะดงมาเดินมาเลาะน้ำกันจ้า เลาะป่าเลาะดงหาเห็ดหาหอนหาหยังกะว่าไปพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อน เออ พี่น้องพาพี่น้องเลาะป่าเลาะดงยามเที่ยงเที่ยงแดดเปรี้ยงๆ เพียงพาพาเปี้ยง แดดแห้งอีหลีพี่น้อง บรรยากาศ กลางป่ากลางเขามาเลาะหาเห็ดดินพี่น้องเห็ดดินเห็ดหน้าแหล่หน้ามองเห็ดละโงก เห็ดไข่เอาเบิด เห็ดสมปิ พี่น้อง แต่ดำหน้าก็มาหาเห็ด ว่านี่ก็ไปหาหน่อไม้ หน่อไม้มันหาบ่ยากพี่น้องเอ้ย บ่คือเห็ด แสงตะวันแสงจันทร์แสงดาว พร่างพราวเป็นประกาย แต่ตัวฉันเป็นเหมือน แสงไฟ ใกล้ลิบหลีอยู่ในแสงเทียน เจ็บปวดทั้ง กายและใจ เป็นเพราะชายคนนั้น ทิ้งความเศร้าไว้ให้กับฉัน ดังใจฉันใกล้ดับ พร้อมกับแสงเทียนอย่าให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ฉันผิด ผิดอย่างไรพี่น้องมาเก็บเห็ดละโงกนำกันเด้อจ้า คือพ่อแต่จูมเถอะเด้พี่น้องจูมงามๆ นี่แหละจ้ะคือเห็ดละโงกพี่น้อง เวลาออกนางก็จะออกแบบนี้แหละจ้า แต่เสียดายนะผมมีหมู่นะคือมีดอกเดียวฮะ ปกติจะออกเป็นหมู่นะ พี่น้องเห็ดละโงก ดอกสวยๆจ้า พอดีแกงแซ่บจ้ะพี่น้องมันเดินมาหาเห็ดนำกันพบกันตอนเฒ่า ตะกี้เจ้าไปอยู่ไสมาพี่น้องเห็ดละโงกเฒ่าพ่ออีกแล้วหลายหลาย ยามไปใส่กระตำติดละโงกเฒ่า พบกันตั้งหลายปีกว่า พ้อแต่เห็ดระโงกเท่าๆ พ้ออีกแล้วจ้าเห็ดพี่น้องเห็ด พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เห็ดหน้าอะไรนะโอ้เห็ดดินพี่น้องพ้อเห็ดดินนี่จ้า สี่ห้าดอกเป็นจุ่มๆอยู่พี่น้องเก็บม่วนแท้ๆมาเก็บนำกันเด้อจ้าพี่น้องเก็บเห็ดเด้อจ้า ออกเป็นหมู่ เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้าพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยว ไม่ได้มีแค่สับนี้แล้วถ้าเบิ่งนะสิหาเขี่ยให้เบิ่ง ต้องมีบ่อนมีอีกเห็ดอันนี้ ผู้อยู่ผู้พี่น้อง อ้ายสั่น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  หาเขี่ยหาเห็ดหาหอน ไป พี่น้อง เขี่ยจนมันหลุดนี่ เห็ดเห็ดเห็ด จ้ะพี่น้องเห็ด นี่มันอยู่เป็นจุ่ม หลายแต่แท้พี่น้องเอ้ย ซ้ำสิเก็บม่วน เห็ดเขี่ยมาทั้งพีกกับพ่อพี่น้องเห็ดนะเห็ดเด้ แต่เห็ด พี่น้อง นี่หากระพ่นก็มี อันนี้หากระพ่นนะพี่น้องนี่ขาวแกลกเลย สองดอก เรามาเก็บเห็ดนำกันจ้าเก็บเห็ดมันม่วนๆพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันก็ช่วยหงฟ้าเจ้าจน นี่แล้วพี่น้องพ้อเห็ดละโงกอีกละจ้าสามสี่จูมไปเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง จะให้เบิ่งนำกันเห็ดละโงกจ้านี่
เฒ่าแล้ว
อ๋อ ดอกสะพุสะพุงามงามพี่น้องมาเก็บนำกันนะแม่ เก็บแตง เก็บละโงกจ้าอันนี้ก็แม่นไปเลยนะ
บ่เอาแล้วนะมันเฒ่าแล้ว
พี่น้องเห็ดละโงกสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า กำลังพอแกงพ้อเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องเห็ดเจนมันหลายเหรอ ไปเห็ดอยากไปแกงไปหนึ่งไปหนึ่งกินเนาะพี่น้อง นี่เห็ดนะแต่ดอกงามๆนะจ้า เอาไปนึ่งนะจ้าพี่น้องนี่จ้าเห็ด ฝั่งนี้ก็มีจ้ากำลังพ่น นี่พี่น้อง พี่น้องพ้ออีกแล้วจ้าเห็ดละโงกดอกสวยๆพี่น้อง ดอกสวยๆจมูจิมีเห็ดละโงกอีหยังคือดอกสวยแท้พี่น้องจ้ะมือกระดำดับมือลกกาพี่น้องเอ้ยมือลกกามือทำมาหากินมือลกกาจากกระดำยังสิแหละเนาะเจ้าบินนอนลาหรือไรหงฟ้าจงมาเหยียบดินเจ้าอยู่ผมมินไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนปิดกันอะไรจึงไม่ไพ่เมืองเห็นแค้นเห็นแดนกันดารว่าเป็นบ้านงามปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีไม่มีล่อใจด้วยเหตุไฉนฉันจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดนแห่งเรามีแต่ละกรรมขาดไฟไหลน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาวองฟ้าเมื่อยล้าบอกกล่าวหงด้วยกันสำคัญเพียงเจ้ามาที่นี่มีดีที่เราส่งผ้าให้คุ้มพอได้นุ่งกายเจ้าแข็งแรงละเช้าเจ้าก็เดินจากไปเจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรงเผือกมันตาแข็งก็สอบ
อันยังงามงาม
แสวงเที่ยวหามาให้ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจเฮ็ดหน้าแหล่หน้ามองพี่น้องบทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หงทองพี่น้องเก็บเห็ดไปนำร้องเพลงไปนำนับเป็นคนที่แบบเข้าป่านะมักร้องเพลงนะร้องไปเรื่อยๆเก็บเห็ดไปเรื่อยๆจ้าร้องเพลงไปนำกับเก็บเห็ดไปนำพี่น้องเอ้ยนางมักร้องเพลงนางมักร้องคาราโอเกะเดี๋ยวถ้ามีบ้านก่อนนะจ๊ะนางจะสร้างบ้านอีกห้องหนึ่งเป็นห้องคาราโอเกะเลยจ้าหงฟ้า เมื่อยลาบอกเรา หงได้กันสำคัญเพียงเจ้า มาที่นี่ไม่ดีที่เรา เจ้าบินอ่อนล้าหรือไรหงฟ้าพี่น้อง เห็ดระโงกจ้าโอ้ยกล่องคือสั่นเห็ดระโงกจ้าพี่น้อง เห็ดเขาเรียกไข่เห็ดระโงกพี่น้องนี่ อันนี้คือไข่เห็ดระโงกจ้าพี่น้องสวยๆเลยจ้าฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยฮ้อนจะได้มาแวะห้วย กำลังเมื่อละพี่น้องก็เลยแวะห้วยล่างหน้าล่างตามันฮ้อน เห็ดก็ได้หลายพอสมควรพี่น้องสองกระตา แต่ก็บ่ค่อยเต็มปานใดพี่น้องนี่เห็ดก็ได้หลายได้พี่น้องเอ้ยนี่ ซ้ำสิหนึ่งได้อยู่หวดหนึ่งใส่รวมกับกระตาหนึ่งก็สิล้นกระตาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เห็ดหลายแฮจ้ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ห้วยพักกันแวะห้วยมันฮ้อนพี่น้อง โอ้ยฮ้อนแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้ะพ้อกันคลิปหน้านะจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษาครอบครัวพลานะจ้า จะได้กะ ขอขอบคุณสุคูสุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะจ้าขอบคุณอมรากาเกียบคุณเบาหมีจ้าสบายดีจ้า
สบายดีจ้า
สบายดีจ้าพี่น้อง น้ำเขาเจ้าคืออะไรเขาเจ้าคือบ่ดำนาวะเขาดำเลยบ่วะ